สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ของอีสานบ้านเฮานะครับ นี่แหละครับบรรยากาศตอนเย็น อันนี้ก็คือนาปังนะครับ พี่น้อง พี่น้องกำลังปลูกข้าวนาปังนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆท้องไร่ท้องนาหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ พี่น้องก็ทำนาปัง ตรงที่เป็นเดินอยู่บนก็คือนาปังนะพี่น้องพูนครับที่บ่มีต่อฟางพูนครับ อันนี้ก็นาปังนะครับกำลังเขียวนะพี่น้องนะครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับคอยค่ำนะครับ หาโมงกว่าๆนะครับเพราะว่าอีสานบ้านเฮามันค่ำเร็วนะพี่น้องนะครับฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่แหละครับการเป็นอีสานบ้านเฮานะครับ ตกเวลา หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วจะเป็นลักษณะจังซี่นะครับเนี่ยอากาศหนาวอากาศเย็น จะมีหมอกลงมานิดๆนะครับพูนครับ อันนั้นก็คือนาปังนะครับ ประมาณก็หลายเติบนะครับพี่น้องนะนะครับเดี๋ยวอีสานบ้านเฮานะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ คลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับ ก็บ่ยาวนะพี่น้องนะนะครับเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมก็เลยได้มาเก็บบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับยามมื้อแลงคล้ายๆแลงเขาจะเป็นจังซี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่นะจะเป็นอีหยังนะครับสวัสดีครับ